พ่อค้าแม่ค้ารู้หรือยัง เราสามารถรับชำระเงินค่าสินค้าจากชาวต่างชาติที่มาเที่ยวไทย แบบไม่ต้องรับเป็นเงินสดได้แล้วนะ เพราะสามารถใช้ คิว อาร์ Code ร้านค้าที่ชาวต่างชาติสามารถสแกนจ่ายได้ง่ายๆ แถมพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถเช็คเงินเข้าได้แบบเรียลไทม์ สะดวกง่ายไม่ต้องหาเงินทอนให้ยุ่งยาก ต่างชาติแฮปปี้ พ่อค้าแม่ค้าก็แฮปปี้ ด้วยบริการ Cross Border QR Payment ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากถึง เจ็ด ประเทศ ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว ฮ่องกง และเวียดนาม สะดวกสุดๆ แต่ไม่ใช่ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์จากบัญชีส่วนบุคคลแบบปกตินะ เพราะจะสามารถรับเงินได้แค่จากผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันธนาคารในประเทศไทยเท่านั้น ต้องใช้ คิว อาร์ Code รับชำระเงินร้านค้า ถึงจะสามารถรับชำระเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ สำหรับร้านค้าที่สนใจ สามารถติดต่อธนาคารแอปพลิเคชันที่คุณใช้งานอยู่ แจ้งความต้องการสมัครแอปพลิเคชันรับชำระเงินสำหรับร้านค้า เท่านี้ก็สามารถสร้าง คิว อาร์ Code ที่รับชำระเงินจากชาวต่างชาติได้แล้ว เทรนด์เที่ยวไทยกำลังมาแรง ของมันต้องมี จะได้ไม่เสียโอกาสค้าขาย อย่าลืมไปสมัครกันนะ